สวัสดีครับ ผมตั้มจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับ TOYOTA HILUX REVO โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น PRERUNNER นะครับ Smart Cab ซึ่งตั้งราคาอยู่ที่ 914,000 บาทครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูว่า HILUX REVO โฉมใหม่นะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ เข้ามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota PRERUNNER ในรุ่น Smart Cab คันนี้กันเลยครับสำหรับการตกแต่งที่เข้ามาเพิ่มเติมด้านหน้านะครับ ได้แก่กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ดีไซน์ก็ยังเป็นรูปหกเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าปรับเปลี่ยนในส่วนของเฉดสีมีการเพิ่มโครเมียมเข้ามานะครับ ตรงกลางก็จะเป็นกระจังสีเทาดำครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังปรับเปลี่ยนนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นแบบ Bi LED นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครับสำหรับในส่วนของกันชนนะครับ กันชนได้รับการออกแบบให้สอดรับกับกระจังและก็ไฟหน้าใหม่เช่นกัน โดยการตกแต่งไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกดีไซน์สปอร์ต กรอบมีดีไซน์ที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ไฟตัดหมอกด้านในนะครับ ก็ยังเป็นไฟแบบ LED เช่นกันครับรายละเอียดอื่นๆนะครับที่ตกแต่งเข้ามาก็คือมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับทำให้การจอดด้านหน้าทำได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นครับสำหรับด้านข้างนะครับ มาดูด้านข้างของ HILUX REVO โฉมใหม่นะครับก็กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ครับ ส่วนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กดีไซน์ใหม่ จะเห็นได้ว่าล้อแม็กมีดีไซน์ที่ดุดันและก็แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ เป็นการตกแต่งแบบสี two-tone นะครับดำสลับโครม ซึ่งจะมาพร้อมกับยาง Bridgestone Dueler Highway Terrain นะครับขนาด 265 60 R18 ครับ นี่ครับด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์นะครับติดมาด้วยนะครับเป็นรุ่น Prerunner นะครับบ่งบอกรุ่นชัดเจน ตอนนี้เรามาถึงที่ด้านท้ายของ HILUX REVO โฉมใหม่นะครับ ด้านท้ายของ REVO นะครับมีการออกแบบไฟท้ายใหม่เช่นกันนะครับ ไฟท้ายของ HILUX REVO เป็นไฟท้ายแบบเส้นนำแสงนะครับ เป็นไฟท้ายที่มีเส้นนำแสงแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปิดไฟขึ้นมานะครับ ไฟส่องสว่างตอนกลางคืนก็จะเป็นไฟที่มีเส้นนำแสงแบบ LED ครับสำหรับฝาท้ายด้านหลังก็ยังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับ มือจับประตูเป็นมือจับที่มีกรอบแบบโครเมียมขนาดใหญ่ แล้วก็ใต้มือจับนะครับ ด้านข้างก็ยังมีกล้องมองหลังติดตั้งมาให้ด้วยครับ ฝาท้ายด้านหลังนะครับ ก็ยังไม่มีโช้คนะครับ เพื่อจะชะลอการเปิดมาให้นะครับ ก็เรียกว่ายังลงแบบจังหวะเดียวเลยนะครับ ลงค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงในช่วงของการเปิดฝาท้ายครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแหนบด้านหลังนะครับ ซึ่งได้รับการปรับเซตมาใหม่ ของเดิมเป็นแหนบแบบ 5 แผ่นซ้อนนะครับ ซึ่งรองรับน้ำหนักได้ดี แล้วก็เน้นความแข็งแกร่งนะครับ แต่ว่าของใหม่ใน REVO นะครับ ปรับแล้วก็ออกแบบใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแหนบแบบ 3 แผ่นนะครับ ถ้าก้มดูด้านใต้ จะเห็นได้ว่า REVO โฉมใหม่นะครับ ปรับเปลี่ยนแหนบมาเป็นแหนบแบบ 3 แผ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าค่า K นะครับก็ยังสามารถรองรับน้ำหนักได้ดี จุดเด่นของแหนบ 3 แผ่นชุดนี้นะครับ ก็จะ ให้ตัวได้ดีขึ้นนะครับทำให้ช่วงล่างด้านหลังของ Hilux REVO มีความนุ่มนวลนะครับขับขี่ได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มในเรื่องของการยึดเกาะถนน และก็ความสามารถในการบรรทุกนะครับยังทำได้ดีเช่นกันครับ เครื่องยนต์ของ TOYOTA HILUX REVO ในรุ่น PRERunner นะครับทั้ง Double Cab และก็ Smart Cab นะครับก็คือในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูงนะครับใช้เครื่องยนต์รหัส 2GD FTV High นะครับแบบ 4 สูบ แถวเรียง 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft ทำงานร่วมกับเทอร์โบแปรผันนะครับหรือว่า VN Turbo พร้อม Intercooler ครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้มีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 2,393 ซีซีนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตรนะครับทำงานอยู่ในช่วงรอบ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีครับ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด Direct Injection แบบ Common Rail IR นะครับ สามารถรองรับน้ำมันดีเซลนะครับ Bio Diesel B20 ได้ด้วยครับทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังซึ่งมีให้เลือกทั้งระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ Sequential Shift นะครับ รวมถึงระบบเกียร์ธรรมดาแบบ 6 จังหวะด้วยครับ Prerunner ในรุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือเป็นรุ่น Smart Cab นะครับ ก็คือ Cab เปิดได้นะครับ เราสามารถเปิดได้จากด้านในนะครับ ตอนนี้เราเปิดให้ดูแล้วนะครับ เมื่อผมเข้ามานั่งในห้องโดยสารด้านในนะครับ ก็พบว่าห้องโดยสารมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ จุดเด่นของ Toyota REVO นะครับ ตั้งแต่รุ่นที่แล้วเลยก็คือพวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำได้ 4 ทิศทางนะครับทำให้เรานั่งนะครับได้อย่างถนัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถปรับให้เข้ากับสรีระของเราได้ดีด้วยครับ นอกจากนี้ยังติดตั้งจอขนาดใหญ่นะครับ เป็นจอเครื่องเสียง สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้ด้วยครับ แต่ว่านะครับในรุ่นนี้นะครับยังไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Toyota T-Connect ได้ครับ หน้าจอก็จะมีปุ่มบอกชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มที่จะเข้าไปยังแอปพลิเคชันนะครับ ปุ่มเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะขึ้นมาบอกให้เราปรับโทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธกับเครื่องเสียงครับ จอตรงนี้นะครับสามารถแสดงข้อมูลการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ สามารถปรับไปดูได้นะครับว่ารถของเรานะครับมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่นะครับ หน้าจอก็จะแสดงตัวเลขขึ้นมานะครับ เป็นทั้งกราฟแล้วก็ตัวเลขบอกว่าเรามีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ระบบมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหรือว่าลดเครื่องเสียง การเปลี่ยน track เพลงนะครับ ปรับคลื่นสถานีเลื่อนคลื่นสถานีต่างๆนะครับ เลือกโหมดการทำงานโหมดตัดเสียง และก็โหมดสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยครับ ถัดลงมาด้านล่างก็ยังมีปุ่มรับแล้วก็วางสายโทรศัพท์นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถ control นะครับ รับแล้วก็วางสายโทรศัพท์ได้จากปุ่มบนพวงมาลัยได้เลยครับ ส่วนปุ่มควบคุมทางฝั่งขวานะครับก็จะเป็นชุดควบคุมจอแสดงข้อมูลบนมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ สามารถเข้าไปควบคุมแล้วก็สั่งงานต่างๆนะครับ บนจอที่เรียกว่าจอ MID นะครับหรือว่า Multi Information Display นะครับเป็นหน้าจอสีขนาดเล็กนะครับ ซึ่งจอตรงนี้ก็จะบอกข้อมูลการทำงานของรถเอาไว้อย่างชัดเจนครับ มาตรวัดเรือนไมล์ฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดรอบฝั่งขวาก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเข็มนะครับ แสดงอุณหภูมินะครับ ถัดลงมาขวามือก็จะเป็นเข็มนะครับ บอกตำแหน่งของปริมาณน้ำมันในถังครับสำหรับก้านด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นก้านที่เราเรียกว่าระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติ หรือว่า Cruise Control นะครับ ติดตั้งเข้ามาด้วยในรุ่น Smart Cab นะครับ 2.4 Pre-runner คันนี้ครับ ชุดเกียร์ของรถคันนี้นะครับเป็นแบบขั้นบันไดนะครับ สามารถ shift บวกลบได้ด้วยนะครับ เป็นโหมดที่มีการขับขี่ในสไตล์สปอร์ตได้ด้วยนะครับทำให้การขับขี่รถคันนี้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีปุ่มนะครับที่เรียกว่า Power Mode แล้วก็ Eco Mode ติดตั้งมาด้วยในรุ่น 2.4 Pre-runner Smart Cab คันนี้ครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุดควบคุมระบบแอร์หรือว่าระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลเช่นกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ HILUX REVO ในรุ่น Double Cab นะครับ 4 ประตู ขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูงในรุ่นเกียร์ธรรมดาครับ ซึ่งตั้งราคาอยู่ที่ 959,000 บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายนอกของ HILUX REVO รุ่นนี้เลยครับ รายละเอียดภายนอกนะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนกับรุ่นเมื่อกี้นี้นะครับ เหมือนกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้านะครับแบบหกเหลี่ยมนะครับ มีดีไซน์ภายนอกที่ ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการตกแต่งกรอบนะครับ เป็นกรอบโครเมียมขนาดใหญ่ตรงกลาง ก็จะเป็นกรอบสีดำเข้ามานะครับ ดูแล้วนะครับคล้ายๆกับ Toyota Tundra ในอเมริกาครับ นอกจากนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าที่มีดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเป็นแบบ bi-beam หรือว่า bi LED นั่นเองครับ ก็คือไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำเป็นไฟแบบ LED ทั้งหมดครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีไฟ Daytime Running Light ติดตั้งมาด้วยนะครับ เป็นไฟส่องสว่างกลางวันครับ ส่วนด้านล่างนะครับ แนวกันชนก็ได้รับการดีไซน์ใหม่นะครับ กรอบไฟตัดหมอกเป็นกรอบไฟตัดหมอกสีดำนะครับ แบบ Piano Black หรือว่าสีดำมันนั่นเองครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเป็นไฟแบบ LED เช่นกันครับ มาดูการตกแต่งด้านข้างของ HILUX REVO ในรุ่น PRERunner 4 ประตู ขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูงแบบเกียร์ธรรมดานะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อลายเดียวกันเลยนะครับ ในรุ่น PRERunner ก็จะมีล้อลายเดียวกันทั้งหมดครับ จะเป็นล้อแบบ Two Tone นะครับขนาด 18 นิ้วนะครับ สีบรอนซ์สลับดำนะครับ มาพร้อมกับยางในรุ่นนี้นะครับ เป็นยาง Dunlop Grand Trek นะครับ PT ไซส์ขนาดนะครับก็จะเป็นขนาด 265 60 R18 ครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างโครเมียมนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED เช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ ฝาท้ายด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ Prerunner ติดตั้งมาให้นะครับ เหมือนกับรุ่นเดิมนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้ว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อยกสูงหรือว่า Prerunner นั่นเองครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับ ไฟท้ายก็จะมีเส้นนำแสงแบบ LED เข้ามาทำให้ด้านท้ายของ TOYOTA HILUX REVO ใหม่นะครับ มีเอกลักษณ์ดูหรูหรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าการเลือกใช้ไฟท้ายเป็นเส้นนำแสงแบบ LED ทำให้มองเห็นได้เด่นชัด ส่วนตรงกลางนะครับของฝาท้ายก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็มือเปิดขนาดใหญ่ ด้านข้างของมือเปิดนะครับก็จะเป็นกล้องมองหลังติดตั้งมาด้วยนะครับพร้อมกับเส้นกะระยะนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะถูกครอบด้วยโครเมียมขนาดใหญ่เช่นกันครับ และกันชนด้านหลังนะครับ ถ้าเรามาดูกันชนด้านหลังของ Hilux Revo รุ่นนี้นะครับก็ยังติดตั้งเซ็นเซอร์ให้มาด้วยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง 4 จุดนะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นโครเมียมสลับดำนะครับ เป็นแบบ two-tone เช่นกันครับ ก้มมาดูช่วงล่างด้านหลังของ Hilux Revo นะครับแหนบได้รับการเปลี่ยนใหม่เหมือนเดิมนะครับ ของเดิมเป็นแหนบแบบ 5 แผ่นนะครับ ของใหม่ก็จะเป็นแหนบแบบ 3 แผ่น ให้ตัวได้ดีขึ้นแล้วก็มีค่า K ที่มีความแข็งแกร่ง เป็นค่า K ที่ถูกปรับไว้ 2 ระดับนะครับในการยืดยุบทำให้รถรุ่นนี้นะครับมีการยึดเกาะถนนที่ดี แล้วก็ให้ความนุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ เมื่อเทียบกับ Hilux Revo รุ่นเดิมครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน TOYOTA HILUX REVO PRERUNNER นะครับในรุ่น Double Cab 4 ประตูนะครับขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูง รุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งตั้งราคาอยู่ที่ 959,000 บาทครับ รถรุ่นนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นรถที่ขายดีในตลาดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ออปชันภายในที่เพิ่มเข้ามานะครับ ดูแล้วนะครับภายในไม่แตกต่างกันนะครับ มีจอขนาด 8 นิ้วเข้ามานะครับ เป็นจอแสดงข้อมูลการทำงานต่างๆ ด้านล่างก็จะเป็นชุดควบคุมระบบแอร์หรือว่าระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลเช่นกันครับ ส่วนระบบเกียร์นะครับหรือว่าระบบขับเคลื่อนในรถรุ่นนี้นะครับก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร เครื่องยนต์ 2GD FTV เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับเกียร์นะครับหรือว่าชุดขับเคลื่อนชุดส่งกำลังชุดเดิมด้วยครับ ในรุ่น Prerunner 4 ประตู ขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูงคันนี้นะครับ ใช้ระบบเกียร์แบบ manual นะครับหรือว่าชุดขับเคลื่อนชุดส่งกำลังแบบเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะครับ โดยเกียร์ถอยหลังนะครับจะต้องผลักออกไปซ้ายสุดนะครับเพื่อจะดันไปข้างหน้าก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังครับ ถัดลงมาด้านล่างก็ยังมีโหมดให้เลือกนะครับ เป็นฟังก์ชันให้เลือกว่าเราจะใช้ power mode หรือว่า eco mode นะครับ ขับในโหมดประหยัดหรือว่าในโหมดที่ขับขี่ได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับแบบ 4 ก้าน ฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมระบบเครื่องเสียงภายในรถ ฝั่งขวาก็จะเป็นชุดควบคุมจอ Multi Information Display นะครับ สามารถเข้าไปควบคุมข้อมูลหรือว่าปรับเซตข้อมูลได้ดูการทำงานของรถรุ่นนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองแล้วก็ข้อมูลต่างๆ ภายในรถรุ่นนี้ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบรักษาความเร็วอัตโนมัตินะครับ หรือว่า Cruise Control ติดตั้งให้มาด้วยเหมือนกับในรุ่น Smart Cab ขับเคลื่อน2ล้อยกสูงเช่นกันครับ